สวัสดีพี่น้องทุกคน ตอนนี้ยังอยู่บ้านโนนฮังอยู่นะเอ้ามาบุกมาพอดี
เออบุก
มาเจอพอดีเดี๋ยวบุก
เจอกับสิกินนำหรือบ่แล้ว สิกล้ากินนำบ่
ประกาศว่าโง่สิ
ไปดิพี่น้องเนาะ ไม่ได้กินข้าว
เอามากินกันดีวะ
กินข้าว
อยากกินข้าว ไว้กินหมู กินถาตำ
บุกกินอยู่บ่บุก
มันแก่ไหมยังก็กระสอบ
สิกินตำ ก็เป็นตำอิหยังอันนี้นะ
ตำรวม
ตำรวมว่าซั่น
เคยกินแล้วอ่ะ โอเค
ว่าเป็นไรลูกสาวเนี่ยคือ
สวัสดีปาลู ฮะ
ฮะ
อย่าไปขึ้นเด้อ
ซื้อตำมาสาวพันพี่น้องเอ้ย โอ้เป็นอาทิตย์ข้าวมากินกับตำเนี่ยวะ
อยากกินข้าวเหมือนกันเลยบถาไปนะ กินถา
ตำสาวพัน
คือซื้ออัน
ประมาณเจ็ดสิบบาทหรือแปดสิบบาทเนาะ
ปลาอย่าง
มาเถอะ
ปลาดุกอะไร
มาเถอะ
อ่ะลุงมา
ดูว่าถาเจียวปลา
เอาละ เอาละ
กระเพาะเออกระเพาะเรากินมาได้
เก่งมาเนาะ
กระเพาะขึ้นความดันขึ้นทั้งสองอย่างเลยนะ
มาแม่บุ๊ก
มาเดบสุกุสุคน
เครียด กระเพาะฮะดอก
ตำรวม
ความดันขึ้นอีกแล้วขึ้นลายมือ
มากินใส่ไก่นี่บุ๊ก มากินใส่ไก่นี่มานี่
ใช่มะขามดองให้กินแน่ เร็วๆที่แท้มอนอยู่หน้าผม
อีพ่อเอาเงี้ยนมา
แล้วบอกมาให้กินนำบัดของเตงผัดยางแล้วได้ฮะ
ตามดอง ตามดองเถิงเท่าไหร่
ต้นเขาตี
บอกมาให้กินเลยหมอเนี่ยโอ้
ที่บอกหักมาหักมาเลย
อืม
แล้วแล้วเกี่ยวข้าวนะบุ๊ก ไม่มันน่าปลาเกี่ยว กินแจ่วปลาตกปลา
เกี่ยวข้าวต้ม
ทำไมวะ
ปลาเอามาหัวขา
นะฮะเกี่ยวปลา
ตกปลา
ดูได้เจ๊
กับปลาดุก
เขาเออกรอบอ้าวนั่นอะไรเหรอ เอาไหม บ่
กินทั้งเขาทั้งตำนะบาด
ลองจับมาแหละ
คือเมากระเดียกกระดอแท้หวด
มามา
ว่าเด้อหวดเมาสองใบลูก
ครับกะโลมา ว้า จักแม่
พี่น้องหน้าเลยสิบอก เจ้าซื้อหอทองใบ
มาได้ไหม
มันแต่งนานขาด
เลยคิดเลยนะ
อยู่กับไผ แรงบ่ได้เข้ามาได้บอก เจ้าเอ้ย
มาได้ไหม
ถ้าแกอุดรจำหอ คือเถอะ
แซ่บอะไรได้ไหม
เออเล่นก็เล่น
ไม่ไม่บุ๊ก
อยู่หน้าผมมีหมูเละบ้าง
นะอันนี้มันก็มา
โอ้ยหมูกันนั่นเด้
บอกนั้น
บักนั่นก็บักนัดนั่นเด้
แล้วบอกพวกอ่ะ
เอาว่าต้องเอาลง
ลีเจ้า
ยัง
ใกล้เลยเนาะ
เออ
คะแนนไปคือว่ายังเหลือบลายหายไปไหน
เราจ้างบ่
บ่ จ้ายังสี่คนละเกี่ยวแต่เช้าๆมันสี่นั่นเช้า ตามปกติ
นี่จะปกติปกติเนาะ
ให้สี่คน
อ่ะวงนี่บักวงหกอัน กับมันนี่
ตะเวียงอ่ะสามคน
นับมันกะลิ
บักวงเด้
มันมันก็ผลิตคือบอกบุก
ลุงลีปรีเด้ วงกับมันนี่ สี่คนนี่แหละ สี่นั่นจะไปเกี่ยวเลย
แต่เวลาเคยว่าเอาเอาเบิ่งงัวว่ะบักนัด
จะ
โอ้ยบักงัวกับเพศกับเมื่อย่ายซื่อ
ก็เพอยังได้เดินเข้ามาจับ
ง่วงก็ถูกเลยเดินจะสุด
แซ่บ เผ็ดบ่
เริ่มมาเด้อ
หรือมันได้
เพื่อนผมว่าแม่เรื่องมากินข้าวเนี่ย
มันมาค่ะบอกเดี๋ยวจะกลับไปมา
คือนะ
น้ำให้หน้าหน้าน้ำบกเลยบ่
เอาอืมตรงอ่ะ
ว่าที่บ่เบิกขอ
ปิ่งได้พอปิ่งไปที่ได้อยาก เขาไว้ก้มผม
ไหลไปเลยไหลเลย
ไล่เลยผมก็อ่าน
บอกเลย
อย่ามันบ่บก บ่เมามันบ่ได้หึง
พ่ออ่ะ
แซ่บไปหน่อยเนาะ ว่า แซ่บบ่
อ่าเนื้อเขา
แนวหมัก
เริ่มใส่ข้าว ภูเขาเรียกว่าหมดไปนั้น
ได้ค่ะ
เริ่ม มากันมา
เอาเลย
ตัวอะไรตัวอะไร บ้าตัวอะไรอะไร
ตา อืม
เออ
ใช้กบเลิกนะ
เพื่อนเหรอ
ฮะ
เพื่อนเหรอ
โอ้ดูมันเดือดแล้วพัน
ไม่ขับเนาะผมขับที่โอ้ย
มันสิมันสิคือพอมันได้ค่ะบึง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 
เขาเปิดระบอซิโนนะ
บอบอ
ต้องเหรอ
ยังบ่เปิดอยู่
เฮ็ดได้ได้
ไปหาหมอ
หาหมอไปได้เปิดแล้ว
เปิดบ่
อืมเอาไปเห็นดิ
ใครไปหาหมอ
เอานี่แหละ
คลินิกเขาป่ะ
เป็นได้กินนั่นน่ะจ๊ะ
โอ้เก่า
ไปรถ
ตะโฮมหั่นแหละบุญโฮมหั่นแหละ
อืม เอาไปมาแล้ว
ไปถึงบ่ได้ตก
สามแสน
ไปโก้นี่ซื่อๆบ่
อืม
ไปกวดอันนี้น้ำแล้วกวด
ปวดนะ
เออ
ผมนะ
เขาว่าเป็นหยัง
เลือดสูง มันเลือดขาวสูง
กินยาหรือเป็นไร
ใครหรือบ่
ใช่ป่ะ
ฮะ
กินยาบ่เขาเอายาให้บ่
เอายา
ใครบอกมันกินยา
ฟังมึง
ใครบอกใครแล้ว
เปิดตลอดเลยบ่ หรือเปิด
เปิดคู่มือ
เปิดแต่ยามมื้อเช้าบ่
เปิดเบิดมือ
ยามมื้อนั้น
เราจะไปเรื่อยเด้
กินยา อันนั้นก็บ่บ่ถอยติ
โอ้ยบ่ถอยคือเก่าลงไปเลย
ฟังเขาใครเอาไหมครับ
มือน่ะสามแสนเขาอ่ะคือแพงตายแท้เขาอ่ะ
อ้าวมันบ่ไข่ ย่างก็จนบ่นั้น
เดินไป
ย่างก็จนบ่อยากได้วานนี่กับนี่มันคือว่าเลยเฮ็ดเวียกในเกี่ยวข้าว
งาม
ผักกูแกงกอกอยู่เราขวดนะ
เกี่ยวข้าว อันนั้นขึ้นมา เอียงไปนั่นหนึ่งเช้า
แกงกอกเพียงไปบ่หูเรื่องนี่ละ หืม
ว้ายในคลินิก
เอาเงินฮะ
คลินิกมันก็ได้นั้นแล้ว
คลินิกคือกันแล้วแกงกอก
ไปคลินิกบ่หรือไปโรงหมอ
ไปคลินิก
ไปตะแววไปตะแกดนั่นละกวดอยู่
เบิ่งพูดดูจิ
แกด
เพิ่นรีบเด้
บ่เป็นหยังมันจะบ่เป็นหยัง
เอ้ามีจีนใส่ลงลงใหม่
เข้าเรียบ
ติดคุก ไปโรงแรมไปตอนไปตอนนี้ก็ได้
บ่นะฟังก่อน กินยาน่ะเบิดก่อน
กินกระสำเข่าเตะบ่ยานบ่ยัง
ไปเบิ่งตานี่แหละ
กินยานะ
บ่บ่กินคือจะว่า
พอเราก็ว่าดีว่าใครว่าตัวเองมันหักเฮามันยังบ่นั่น ไปลองเบิ่งนี่
มาได้จังหวะ
ค่อยเราบ่แม่นหยังดอก เลือดสารผิด
หรอคะ จะมาไม่ตามพอมาแล้ว
ตัวมันคือบอกเนาะมันบอกใคร มันบอกมันบอก
ขับรถไวขนาดเลย ไปหมื่นไปหอดบอกว่าผมหล่นแล้วก็เจาะเลือดให้เลย ไปโทรมา เจาะเลือด มากวดเบิ่ง หมอแววเราใส่หัวอย่างเดียว
มึงผัดอัน อันเลือดขาวมันหลายอยู่แล้วมึงเคยเป็นเนาะ
ใครข้านะเคยเห็น
อืม
เห็นบ่ได้
เอาปีไข่เองได้จะเหม็นเลือดขาวขึ้นให้
โอ้ยมันก็มีบ่มันขึ้น
ใครรักงอนแน่ว่าซั่นโอ้คือข่อยคือบ่ได้เป็นพี่สั่งทำไมกันดิ
ไผตาอันนี้บอกว่า
ใครรักงอนแน่เม็ดเลือดสูงเลือดหน่อยผู้ได้สามอย่าง
อืม
เลือดก็หน่อย คันได้ลูกนี่สิได้ใส่เลือดว่ะคันได้บ่บำรุง พอแห้งเลยเนาะใส่เลือดว้าตกบ่แม่นถึกถึกแม่นบ่
เออคันเลือดนะ เลือดนั่นก็แพงเลยเนาะ
ที่จุกน้ำเลือดนี่ก็บ่แม่นง่ายเลย ฮะ
อ๋อ เก้าแสน แปดเก้าแสนแล้ว
โอ้
ได้
เก้าแสน
ล้านหนึ่งทงหนึ่ง
ตุ่มแล้ว
อืม
โอ้มันเอาเลือดชดไผสิอยากได้เลือดปลอมเนาะ เลือดทงละล้านปาโท โอเคพี่น้องแซ่บบ่ล่ะตะวัน
เลือดตลอดเลย
คนละคนละกรุ๊ป
มันบ่ถือจัง
บ่ถึก อำลาพระเจ้า
ไปหาเลือกไปเรียกมาเติมอีกคน
ฮะ อ้าว
ของเฮามันบีอะนะบียังเกาะ
อ้าวสมมตินั่นก็
กรุ๊ป อาร์ บ่
บอลอนบียังเกาะเลือดนะ
อาร์ บี บ่ มันกรุ๊ป อาร์ ซื่อๆ
บอมีสองโตของเฮา
เอา อาร์ บี
อืม
กรุ๊ป โอ
เฮาก็ลืมเลย อำลาพระเจ้าพี่น้องเอ้ยขอบคุณคุณผู้ชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วด้
เห็นบ่ ตาน่ะก็ จะเงี่ยงดอกเราก็ยังเอาใส่เมียเรา
ไปแล้วพี่น้อง บายดี
ไลค์กดแชร์กดติดตามมันกระดิ่งนะป้าลูก
อืม
โอ
ไว้พบกันใหม่ที่หน้าไปแล้วสบายดี
มันก็เบิดเท่านี้แหละ
เฉพาะเราจะคลองอย่าง
จ้า
เหลือแต่ห่างเนาะอย่าง